สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้มาตำหอยแครงเลยครับเนี่ย ตำแตงใส่หอยแครง ตำพริกเรียบร้อย ซื้อหอยแครงมาหนึ่งโลครับ คนละครึ่งเลยครับหอยแครง คนละครึ่งกับไผ่ ช่วงนี้โครงการคนละครึ่งครับไปซื้อหอยแครงมา หนึ่งกิโลแกะเรียบร้อยครับ ใส่ผงชูรสไปน้ำตาลปี๊บ ใส่หลายหวานหลายด้วยน้ำตาล
นัวเอาว่าแล้ว
บักขามเปียกนะครับ ใส่ส้มบักขามเปียก ปลาแดก หนึ่งทัพพี กับอีกนิดหน่อย บ่เผ็ดครับมื้อนี้ตำบ่เผ็ดเพราะน้องกินเผ็ดบ่ได้ มาเด้อพี่น้องมากินตำแตงใส่หอยแครงนำกันนะครับ ซื้อข้าวปุ้นมานำเข่งหนึ่ง ว้าวบักแตงครับมันใส่บักแตงลงไปแตงหน่อยครับ
นี่เหรอ
อืมจากนั้นละแนวกับแกล้มเนาะ กับแกล้มนี่คือกับแกล้มกับบักหอยครับ เมนูนี้กินกัน เฮ็ดหอยแครงนะครับกินแต่ว่าเอาบักแตงเป็นกับนำครับ อันนี้คือตำแตงนัวแล้วเราจึงจะใส่หอยแครงลงไปครับไปคนโคเล่โคเล่ซื้อกับพ่อแล้ว
ขอเติมปลาแดกอีกน้อยนึงค่ะ
อ่าบ่ถึงปลาแดกว่าซั่น ใส่ปลาแดกเข้าไป ว้าว นี่คือพ่อได้เลยครับ คิวต่อไปกะหอยแครง ขวดลงเลย ล้างสะอาดแล้วล่ะครับ เออ คนครับพี่น้องบัดคน คนครกด้วยครับ เออมาเด้อพี่น้องเอ้ย บ่เผ็ดครับบ่เผ็ดถ้าเป็นผมตำกินเองนี่แบบเผ็ดครับ
ว่าบ่เผ็ดเฮาแต่ว่าน้องก็สิเผ็ดอยู่แหล้ว
ดำเลยบ่ อื้อหือ
เออรู้อย่างเงี้ย
สีสันน้ำปลาแดก
แล้วสิอยากแต่ที่ตนเรา
อย่าเยี่ยมเก่งแล้ว ห่วย ไม่หาเก่งแล้วนั่น
ครับ
เออยิ่งหมักแห้ง แล้วที่จมให้
แขวก็ยังบ่ทันดีติ
เออเดี๋ยวแล้ว
เปิดมาแม่
ที่จมให้ เราสิว่าเราสิเราสิหายก่อนเลย
เออมื้อเจ็ดเดี๋ยวยังรู้มื้อบ่กินหอยแครงมื้อว่า
แล้วเราจะสิหายให้กลับเลย เอ้ยไปเอาขนมจีบ
นี่มานี่
ชอบกินนะโกท้องเสีย ชอบกินแต่กลัวท้องเสีย
เอาครับมามาพี่น้อง
เมื่อไหร่เจ้าของร้านจะมาว่าจะปิดร้านแล้วนะ
มาไหมนะ อยากข้าวปุ้นเงินนะข้าวปุ้น
นี่ดิ แค่เสียบ
เอาไหมแกะ
อยู่นั่ง
แกะเลย
แกะเลยแกะแกะเลย
น้องมา น้องมาดิ
อืมนี่นี่พร้อม มีขนมจีบพร้อมอ่ะ
อุ้ย ตกใจ นั่งกินข้าวนะ
เอา เอา
อืม
เผ็ดเผ็ดนิดหน่อย
อืม ดูแล้ว
มาไปสุกมา
ชิมมันหนีก่อนเด้อ ครับ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณก็มี เฮ้ย
ไม่หลายเนี่ยแก้ว
เนื้อเนื้อเขาแบบ
เนี่ยแข็งอยู่เพิ่นอยู่ทั้งนั้น
แต่ว่ามันรวมอยู่กับไข่
อืมไม่ใส่ถอดของ
ได้ เออพอดีเลยกินกินของก็วันนี้แล้วมั้งนี่
เออ
น้องเขากินเบิดเลยนะตอง
ฮะ
น้องเขากินน้ำเบิดเลย
เดี๋ยวต้ม
นี่ ปากฝามันออกได้
ครับสำหรับคลิปนี้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้แหละครับพี่น้อง สวัสดีครับ
หมูตู้เก็บ